ปัญหาความยากจนเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยที่สั่งสมมานาน เป็นภาวะความขาดแคลน ไม่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ในระดับบุคคลส่งผลให้เกิดความทุกข์ยากในการดำเนินชีวิต รวมถึงการขาดโอกาสที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตในหลาย ๆ ด้าน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี จึงกำหนดแผนการดำเนินงาน โครงการตามพระราโชบาย ด้านการพัฒนาท้องถิ่น ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมพร และระนอง โดยมีโครงการหลักที่ดำเนินจำนวน 4 โครงการนั่นก็คือ 1. โครงการยกระดับสินค้า OTOP 2. โครงการส่งเสริมความรักความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น 3. โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนในเขตพื้นที่ชนบท 4. โครงการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ ด้านการอ่านออกเขียนได้และการวิเคราะห์
เรื่องแรกในโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนั่นก็คือพลังเป็ดค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีพื้นที่รับผิดชอบ 3 จังหวัดนั่นก็คือ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ระนอง และก็ชุมพร เราจะไปสอบถามจากผู้รับผิดชอบโครงการกันก่อนค่ะว่า ความเป็นมาของโครงการนี้ดำเนินโครงการยังไง และมีผลตอบรับจากชุมชนดีมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ส่วนที่เราส่งเสริมให้เป็นอาหารของเป็ดมันมีอะไรบ้างอะคะ
ครับ เช่นเอารำข้าวสาลีหมักยีสต์มาเป็นอาหารเป็ดมาเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย คือจะนำวัสดุเหลือใช้ที่มีในพื้นที่มาสร้างมูลค่าเพิ่มก็คือเอาเปลือกกุ้งหัวกุ้งแหนแดงหนอนแมลงวันลายเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นไข่เป็ดซึ่งมันมีมูลค่าสูงกว่า
วันหนึ่งเราได้ไข่เยอะไหมคะ
วันนี้ได้ 65
วันละเหรอคะ
ค่ะ 68 65 อยู่ขึ้นอยู่กับอากาศ ถ้าอากาศดีก็ไข่ดี
ที่นี่มี
ครับ
ให้กินหนอนแมลงวัน
ครับหนอนแมลงวันลายนี่มีโปรตีนสูงถึง 40%เราไปทดแทนแหล่งปลาเป็ดได้ ทีนี้นอกจากนั้นเราก็ใช้แหนแดงในการมาเลี้ยงแหนแดงเป็นพืชตระกูลน้ำซึ่งให้โปรตีน 30%เราก็เอามาแทนโปรตีนจากปลาเป็ดให้เป็ดกินได้ แล้วก็ใช้อาหารเพียงเล็กน้อย แล้วก็นอกจากนั้นเราก็เอาสมุนไพรใกล้ตัวที่เรากินนี่แหละ อาจจะเป็นใบโหระพาต้นตำลึงอะไรต่างๆ บุหงานาราพวกเนี้ยครับครับ
ก็คือเอามารวมกันเหรอคะ
แล้วก็หั่นๆแล้วมาคลุกเคล้ากับอาหาร เป็ดกินสมุนไพรเข้าไปก็ถ่ายทอดสมุนไพรลงสู่เรา เพราะฉะนั้นไข่ที่นี่จะขายดีมาก
ที่เลี้ยงเป็ด อีกที่หนึ่งอยู่ที่จังหวัดระนองนะคะ พอเป็ดมันไข่แล้วเราก็เอาไข่มาฟักเองเหรอคะ
ต้องผ่านการส่งเชื้อว่าไข่ใบเนี้ย มีเชื้อตัวผู้ไหม
อันนี้คือตู้ฟักเหรอคะ
ตู้ฟักทำเอง
ตู้ฟักทำเอง ก็คือเราไปซื้อกล่องนี้มาปกติแล้วก็มาใส่หลอดไฟ
ใส่หลอดไฟแล้วก็ตัวควบคุมอุณหภูมิ ตัวนี้จะตัด ง่ายมาก
ก็คือเราคุมให้มันอยู่ที่ 36 อย่างเงี้ยเหรอคะ
36.5 ตอนแรกอ่ะ
อ๋อ
พอทีหลังก็เพิ่มเป็น 37 แล้วก็เพิ่มความชื้น จะได้เพศเมียเยอะกว่า ขั้นตอนการฟักเนี่ยเลือกไข่มาแล้ว แต่ว่าพอ10 วันปุ๊บเนี่ยเราต้องไปส่องไข่อีกทีนึงว่ามีเส้นเลือดเดินไหมเชื้อเดินดีไหม
ลายจะเป็นเกลียวและมีเชื้ออยู่ตรงนี้สีดำๆ
เป็ดบ้านนาเอกลักษณ์ของเขาไข่เขาเป็นลายเป็นเกลียวอ่ะเห็นไหม
ที่ราชภัฏสนับสนุนมา
อันนี้คือจุดเริ่มต้น อันนี้ก็คือเป็ดเริ่มต้นที่เขาให้
ใช่ค่ะ
เริ่มเลี้ยงเลยใช่ไหมคะ
แต่อันนี้ถ้าเป็นไข่เป็ด ของคลองเรือเองอ่ะมันจะไม่คาวแล้วไข่มันก็จะแดงลูกก็จะโตด้วยนะ
ก็คือมีข้อดีหลายอย่างเลย
ใช่ใช่อันนี้ข้อดีหลายตอนที่เลี้ยงเราก็จะลงดินเหนียวส่วนหนึ่งแล้วก็ขี้งัวส่วนหนึ่งคือขี้งัวมันต้องตากให้แห้งก่อนไงแล้วค่อยมาใส่ขี้งัวเปียกก็ไม่ได้ไง
อ๋อ ก็ต้องมีวิธีใช่ไหมคะ
ทุกบ้านที่เลี้ยงเป็ดอ่ะทั้งหมดเนี้ยเขาให้มาหมดเลยนะ คือเราไม่ได้สร้างเอง
ก็คือได้สนับสนุนมาจากราชภัฏ
หมดเลย
เป็นการเริ่มต้นให้กับชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นเป็ดจำนวน 15 ตัวต่อครัวเรือน แล้วก็รวมทั้งอุปกรณ์ที่จะมาทำปลูกแหนแดง อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ
ถ้าเหลือจากกิน
ค่ะ
เหลือจากจำหน่ายเป็นไข่เป็ดสด
ค่ะ
ราชภัฏก็มาสนับสนุนให้ทำต่อยอดทำไข่เค็ม
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการพลังเป็ดที่ทั้งสร้างความพออยู่พอกิน ลดรายจ่ายแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และนอกจากโครงการพลังเป็ดแล้ว ก็ยังมีโครงการการส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยวอีกหนึ่งกิจกรรม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเล็งเห็นถึงโอกาสในการเข้าไปแก้ไขปัญหาความยากจนในชุมชนค่ะ โดยมหาวิทยาลัยได้เข้าไปสนับสนุนเส้นทางท่องเที่ยว และสร้างองค์ความรู้ให้กับชุมชน เพื่อบริหารจัดการเส้นทางการท่องเที่ยวได้ด้วยตัวเองค่ะ
น้ำตกภูดินความจริงได้เริ่มพัฒนาตั้งแต่ปี3 35 37
ค่ะ
ที่ทางราชภัฏเข้ามาสนับสนุนนี่แหละ เป็นความหวังมาก พี่น้องชาวบ้านทุกคนและมีความไว้วางใจว่าน่าจะผ่านได้อย่างนี้
ที่จริงคือเรามีสถานที่มี ทรัพยากรของเราอยู่แล้ว
พร้อม
ดังเดิมพร้อมอยู่แล้วดีอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ยังขาด องค์ความรู้หลายๆอย่างที่เรายังจะปรับปรุงพัฒนาต่อยอดเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะเราอยู่กับผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านภูรินนะคะ นั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศิยาธรนาคพินค่ะ
ก็เริ่มแรกมี2ส่วนที่เราต้องไปพูดคุยคือ1ที่เราต้องรู้คือทรัพยากรของชุมชนที่มันจะสามารถพัฒนาไปสู่การท่องเที่ยวได้มีอะไรบ้างเป็นในเรื่องของทรัพยากรท่องเที่ยวเชิงนิเวศทรัพยากรที่เกี่ยวกับเกษตรที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตประเพณีขนบธรรมเนียมทุกอย่างที่อยู่ในชุมชนเนี่ยสามารถนำมา เป็นพัฒนาไปสู่การท่องเที่ยวแล้วก็ดึงคนเข้ามาศึกษามาสัมผัสมีประสบการณ์แปลกใหม่ได้นั่นคือเรื่องที่1เรื่องที่2สิ่งที่จะต้องรู้ก่อนก็คือในเรื่องของศักยภาพของคนในชุมชนว่าเขามีระดับความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวชุมชนอยู่ระดับไหนแล้วส่วนไหนบ้างที่เขาต้องการเพิ่มเติม
แล้วทีนี้มีกระบวนการในการลงไปดำเนินงานยังไงบ้างอะคะ
ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูแล้วว่ามันจะต้องมีให้ความรู้เบื้องต้นก่อนนะคะให้เขาเข้าใจก่อนว่าเป้าหมายของการพัฒนาท่องเที่ยวชุมชนคืออะไรนะคะหลังจากนั้นเราก็หลังจากให้ความรู้แล้วนะคะเราก็มีการ พาไปศึกษาดูงานนะคะยังท่องเที่ยวชุมชนที่ประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นที่น้ำราดนะคะซึ่งค่อนข้างที่ประสบความสำเร็จหลังจากนั้นเนี่ยก็พาไปดูงานที่พัทลุงนะคะที่พัทลุงก็จะเป็นโฮมสเตย์นะคะหลังจากนั้นอาจารย์ก็ พาชาวบ้านมาพูดคุยกันนะในสิ่งที่เขาได้รับได้เห็นจากการไปดูงานนะอันไหนเป็นจุดแข็งอันไหนเป็นจุดอ่อนแล้วก็มาวางแผนร่วมกันว่าในส่วนของแผนท่องเที่ยวชุมชนของภูรินเองเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะเริ่มแรกเลยก็คือน้ำตกภูรินนะซึ่งด้วยความสวยงามของน้ำตกเองนะคะรวมไปถึง น้ำที่สวยนะคะอันนี้เราก็จะถือว่าเป็นทรัพยากรสำคัญอันดับแรกนะที่เขามีอยู่แล้วเราก็เลยลงกันไปสำรวจนะคะว่าต้องพัฒนาอย่างไรเพิ่มเติมก็นำไปสู่การทำแผนพัฒนาน้ำตกภูรินนะคะซึ่ง เราก็ได้มีเดินขึ้นไปเยี่ยมชมนะคะเพื่อที่หาจุดดึงดูดในน้ำตกภูรินซึ่งค่อนข้างสวยมากเลยนะจุดขายของเขาก็คือเหมือนน้ำตกเหมือนสระอโนดาตนะคะสระอโนดาตแล้วก็เดินขึ้นไปเนี่ยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ของป่ามีลูกผลหมากรากไม้เนี่ยเต็มไปหมดเลยซึ่งหลายๆคนที่อยู่ในเมืองอาจจะไม่เคยเจอนะคะซึ่งมันใกล้เมืองสุราษฎร์แค่นิดเดียวเองนะคะ
ซึ่งทำเป็นจุดเด่นของที่นี่ได้
ค่ะเราก็ทำเป็นจุดขายนะคะหลังจากนั้นเราก็เริ่มไปพัฒนาทำเป็นเส้นทางนะเดินป่านะ2 วัน 1 คืนนะเป็นแพ็กเกจเดินป่า2 วัน 1 คืนซึ่งเราก็พาไปเขาเรียกคลองหินดานนะคะหินดานนี่ก็คือว่าตรงกลางน้ำตกเนี่ยก็จะมีหินแบบเป็นหินดานนะคะซึ่งมันก็เรียบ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 นะคะเราก็สามารถไปตั้งเต็นท์ตรงนั้นได้นะคะชาวบ้านก็จะพาในแพ็กเกจนี้ก็จะมีลักษณะของการที่พาไปเดินป่าก็เยี่ยมชมนะความอุดมสมบูรณ์ของป่าแล้วก็ความสวยงามของน้ำตกนะคะแล้วก็รวมไปถึงไฮไลท์ก็คือว่าจะมีการ ทำปรุงอาหารในส่วนของตอนเย็นนะคะก็จะเป็นลักษณะของแคมปิ้งก็มีหุงข้าวด้วยไม้ฟืนอะไรเงี้ยนะก็ค่อนข้างสนุกสนานชาวบ้านก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆไป สิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติมก็คือในส่วนของโฮมสเตย์นะคะโฮมสเตย์เองเนี่ยเราได้ให้ความรู้กับชาวบ้านแล้วก็มีการทดสอบบ้างระดับหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าหลังจากที่มีสถานการณ์โควิดเข้ามาเนี่ยนะคะการต้อนรับหรือว่าการดูแลนักท่องเที่ยวอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดรับกับพฤติกรรมวิถีใหม่ของนักท่องเที่ยวดังนั้นเราก็จะมีลงไปทำในส่วนของพัฒนาโฮมสเตย์ได้มาตรฐานนะต้อนรับพฤติกรรมนักท่องเที่ยววิถีใหม่นะคะสำหรับโปรเจกต์ของปี 64 ที่จะถึงนี้นะคะรวมไปถึงการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวหมายถึงว่าน้ำตกภูเรนเราเลยคิดว่ามันควรจะต้องมีลักษณะของทางเดินเป็น trail นะคะเราเคยไปเดินน้ำตกไหมคะมันจะมีทางเดินที่ไม่ต้องลงไปเดินในน้ำนะเราคิดว่าเราจะพัฒนาในส่วนนั้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางขึ้นไปด้านบนได้ แล้วก็ที่สำคัญการมีทางเดินก็จะทำให้นักท่องเที่ยวไม่เดินสเปะสปะเข้าไปทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ส่วนที่2ก็คือทำให้เขาไม่ต้องไปเดินหลงป่านะคะซึ่งอันนั้นก็จะเป็นประเด็นอีกประเด็นนึงแล้วก็รวมไปถึงพื้นที่ในบริเวณลานน้ำตกเนี่ยเราก็จะมีพัฒนาในส่วนของ ห้องน้ำเพื่อที่รองรับ อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะคะที่ตอนนี้หลั่งไหลเข้าไปเยอะมากเลยนะคะ
จากการสำรวจเราก็จะได้ในส่วนของ 1 การจะต้องไปพัฒนาเส้นทาง 2 เราจะต้องไปดูว่าคนมาเที่ยวแล้วเขาจะต้องมาพักนะและในส่วนที่ 3 กิจกรรมท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะมีหลากหลายนะแต่เรามองว่าความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่จะมาในอนาคตอ่ะมันก็จะต้องมีเหมือนกันเราก็เลยมองว่าไปพัฒนาด้านความปลอดภัยครับ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าไปพะลวยอ่ะ ต้องไป3 วัน 2 คืนที่พักและมื้ออาหาร
ต้องเป็นอาหารซีฟู้ดที่สด
ๆเป็นลักษณะของแนว Exclusive เลยเนาะเป็นลักษณะของกุ้งก็ตัวใหญ่มากๆแล้วก็กั้งที่ล่าสุดเราไปเจอกั้งเป็นถาดเลยอ่ะถาดใหญ่อ่ะ
ก็คือเต็มอิ่มแหละในราคานี้
ใช่
โปรแกรม3 วัน 2 คืนของเกาะพะลวย
ใช่
มีผลตอบรับหรือผลที่ได้เป็นยังไงคะ
และในเส้นทางที่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ละกันเนาะ ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ 2 แล้วได้เด็กๆซึ่งเป็นยุวมัคคุเทศก์ประมาณ 15-20 คน เขาจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนการต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติอันดับที่ 3 เรามีที่พักแรมมีความสะอาดสะดวกแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะถ้าพักที่นั่น
เรามีโครงการจะต่อยอดเกี่ยวกับโครงการอันนี้ยังไงบ้าง
แน่นอนเพราะว่าในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนลักษณะของการแปรรูปเป็น แปรรูปไปตากแห้งเพื่อที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชนในอนาคตตัวนี้เราก็ต้องส่งเสริมเพราะเนื่องจากว่าอยากจะให้ชาวบ้านหรือชาวประมงที่เขามีรายได้หลักอยู่แล้วในอนาคตจะต้องเพิ่มหรือว่าเสริมเข้ามาสามารถกระจายรายได้ให้กับชุมชน ทั้งบนเกาะพะลวย
การส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน โดยการนำองค์ความรู้ให้กับชุมชนทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถนำทรัพยากรในท้องถิ่นของเขาเองเนี่ยมาเป็นทุน ช่วยให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถจัดการการท่องเที่ยวของเขาเองได้ และสามารถสร้างรายได้จากการเข้ามาเที่ยวของนักท่องเที่ยวค่ะ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังเล็งเห็นถึงการพัฒนาศักยภาพด้านอื่นของชุมชน เช่น การบริหารจัดการแหล่งน้ำที่มีอยู่แล้ว เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำใช้ในชุมชน และเป็นการลดรายจ่ายในการใช้น้ำในชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ
มีลำธารตลอดทั้งปีอยู่แล้วมีท่อประปาเดินไปตามหมู่บ้าน ชาวบ้านที่ลำบากน้ำก็ประมาณ 60 ครัวเรือน
60
ครับ ตอนนี้ผมคิดว่า 200 ครัวเรือนที่ใช้ เพราะว่า2หมู่บ้านเมื่อก่อนเคยใช้หมู่บ้านเดียว แต่ว่าอีกหมู่บ้านเขาก็ไม่มีน้ำใช้ แล้วเขาก็ได้มาทำร่วมกัน2หมู่บ้านก็ร่วมกับราชภัฏ
และยังมีกิจกรรมอื่นๆ ในโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ได้เข้าไปดำเนินการได้แก่ กิจกรรมพัฒนาเครื่องสำอางจากสาหร่ายข้อ พื้นที่ชุมชนเกาะพะลวย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เครื่องสำอางจากสาหร่ายข้อ ได้แก่ สบู่เหลว สครับขัดผิว น้ำมันบำรุงผิว และโลชั่นบำรุงผิว ศึกษาคุณภาพด้านต่างๆของผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้ และถ่ายทอดเทคโนโลยีให้แก่คนในชุมชนเกาะพะลวย มีแนวโน้มในการนำความรู้ที่ได้ไปใช้พัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจน ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น สร้างชุมชนให้เข้มแข็งในแบบพอเพียงและยั่งยืน กิจกรรมสปาเพื่อสุขภาพและรายได้ พื้นที่ชุมชนเกาะพะลวย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดการอบรมการนวดนักรบ เพื่อการจัดตั้งสปาชุมชน และการสร้างรายได้ ผู้เข้าอบรมได้นำทักษะการนวดไปใช้กับคนในครอบครัว เพื่อดูแลสุขภาพ และมีรายได้จากการนวดนักท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่เป็นการกระตุ้นให้ชุมชนเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพทางเลือก ทั้งในด้านการดูแลสุขภาพ และการหารายได้เสริม กิจกรรมการจัดการทรัพยากรปูม้า โดยชุมชนมีส่วนร่วม พื้นที่บ้านแหลมโพ ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา และพื้นที่หาดสมบูรณ์ ตำบลวัง อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ได้พัฒนาระบบบันทึกข้อมูลแม่ปู ที่นำมาเพาะฟักในธนาคารปูม้า ทำให้เกิดการสร้างความร่วมมือของกลุ่มชาวบ้าน จนทำให้ชาวบ้านสามารถเพาะพันธุ์ปูม้าจากแม่ปูไข่แก่ได้ กิจกรรมฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้น และพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพของประชาชน ตำบลขุนทะเล อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนตำบลขุนทะเล และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนตำบลขุนทะเล สามารถเพิ่มมูลค่าและขยายตลาดของผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นให้มีสูงขึ้น ยืดอายุการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ ยกระดับมาตรฐานการผลิต และคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้สูงขึ้น เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน กิจกรรมศึกษาข้อมูลปัญหาสุขภาพ และส่งเสริมการแก้ไขปัญหาสุขภาพของประชาชน ตำบลด่านสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร เพื่อศึกษาข้อมูลปัญหาสุขภาพของประชาชนในตำบลด่านสวี ส่งเสริมความรู้เบื้องต้นในการแก้ไขปัญหาสุขภาพของประชาชน และเพื่อให้ประชาชนในตำบลด่านสวี มีความรู้ในการดูแลสุขภาพ และแก้ไขปัญหาสุขภาพได้